ตอนกับดักหลุมพราง สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสอนการทำหลุมพรางนะครับ ซึ่งเนียนมากๆ แต่ถ้ามีคนสังเกตเยอะๆ มันก็ น่าจะรู้นะครับ เอาเป็นว่า เออ ไม่ต้องตกใจไอ้สิ่งที่ผมคาบอยู่นะครับ มันก็คือหมี นะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่ามัน ดูยังให้กลายเป็นหมี เออ ที่ผมนั่งคือไดโนเสาร์ ส่วนที่คาบอยู่คือหมี นี่นะครับหมี เห็นหมีไหมครับ เออ เห็นหมีไหม เออ เอาเป็นว่าเข้าเรื่องเลยนะครับ การทำหลุมพราง อย่างแรกที่ต้องมีก็คือ คืออะไรครับ คือแป้นเหยียบนะครับ อย่างที่สองก็ต้องมี ที เอ็น ที นะครับ อย่างที่สามก็คือ ทรายนะครับ หรือกาเวลก็ได้นะครับ แต่ผมขอทำเป็นทรายครับ คุณก็แค่ขุดลงไป กี่บล็อกก็ได้ กี่บล็อกก็ได้ ผมจะขุดลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ ห้าบล็อก ก็แถมเป็นหกก็ได้ครับ ชั้นที่สองก็ต้องใส่นี่ครับ เอ่อ ที เอ็น ที ชั้นนี้ก็จะใส่ทราย ส่วนชั้นนี้ก็จะใส่อย่างนี้นะครับ สมมุติเรา เอาเป็นว่าผมจะ นั่งตัวอะไรมาดูนะครับ เอามันนี่ไบนี่ ต้องขอ ขอบคุณตัวเกมของ เอ็ม ซี Titan ด้วยนะครับ รวมมอดได้เจ๋งมากนะครับ ผมขอเดินผ่านนะ อุ้ย อะไรกัน อ๋อ ตอนนี้ผมขี่อยู่นะครับ มันก็เลย ลำบากนิดนึง เออเราขอทดลองที่ที่เป็นทรายดีกว่านะครับ มันจะเนียนกว่าเยอะ เอ่อ ก่อนอื่นเราก็จะพาชมม็อบไปเรื่อยๆนะครับ ม็อบใหม่นะครับ คือกวางนะครับ กวาง กวาง อย่างนึงก็คือกานะครับ นี่คือกา ไหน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 กาหายไปไหน ได้ยินแต่เสียง อ๋อ อยู่นี่ นี่ก็คือสุนัขจิ้งจอก แล้วก็คือนกกระจอกเทศ นั่งได้ไหมเอ่ย นั่งไม่ได้ ทะเลทรายมันช่างหายากจริงๆหนอ ทะเลทรายหนอ อยู่ไหนหนอ เอาเป็นว่าถ้าคุณยังไม่อยากได้ไอเทมของเขาเอาสรุปว่าตรงนี้เป็นทะเลทรายแล้วกันนะครับ แล้วคุณก็กำลังทำสงคราม หรือจะจะดักฆ่าพวก monster อะไรก็ได้นะครับ หรือคุณจะ จัดการพวกที่มันโลภนะครับ แบบจะจัดการอย่างไม่ต้องเอาไอเทมมาเลยนะครับคุณก็แค่ โอมคุณลงไป เอาวาลาวามาดีกว่าเนาะ คุณคุณลงไปสองบล็อก นี่แล้วก็ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองให้คุณวางลงไปชั้นที่สองนะครับลาวา วางไว้ชั้นที่สอง เออเลยนี่ต้องขอเก็บ วางไว้ชั้นที่สอง วางไว้ที่สองนะครับบางคนสงสัยทำไมต้องชั้นที่สองเพราะทรายเวลามันหล่นปุ๊บ เมื่อจะลงไปชั้นล่าง ทำให้คนที่อยู่ตรงนี้เอื้อโดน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 ลาวาไหม้นะครับ แต่ถ้าหากเป็นแค่ชั้นเดียวเอาเป็นว่านี่คือลาวาทรายก็จะตกฟีบปึ๊กแล้วคนอื่นจะไม่เป็นไรนะครับ เป็นว่าทำตามขั้นตอนเหมือนเมื่อกี้นะครับเอา ที เอ็น ที ที เอ็น ที ครับอยู่นี่ครับ เออวางวางวางผิดวางผิด นี่วางเท่านี้แล้วผมก็จะ <coughs> ขออภัยครับ เอ่อแล้วผมก็จะเสกสัตว์ชนิดหนึ่งมาก็คือเอาเป็นหมู โอ้โอ้อะไรเนี่ยโอ้เพชร สตีฟเพชรโอ้เจ๋งเจ๋งมีมอดใหม่ๆเพิ่มเยอะ เอ่อ อะไรวะลืมอ๋อจะเอาข้าวครับข้าวข้าว เสกหมูไว้แล้วข้าวลอก มานี่สิลูกมานี่ โอ้ย นี่นะครับ นี่ก็คือหลุมพรางนะฮะ แล้วก็จะเอากับดักเหมือนเดิมครับกับดัก ที เอ็น ที ครับ คุณลงไปสามช่องสี่ ลงไปสี่ช่องนะครับ แล้วขุดเป็นแนวยาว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  แล้วก็วาง ที เอ็น ที เต็มเลยนะครับ แล้วก็เพื่อความเนียนเราจะวางทรายแค่อันเดียวนะครับ นี่ครับความเนียนของมัน แล้วเราก็จะลองทำเป็นทางเดินดูนะครับ นี่เดินมาเรื่อยๆ บางคนก็ไม่รู้นะครับ อยู่ๆเดินมา เอ๊ะ นี่มันทางอะไรกัน ก็ลองเดินดู จึ๊กจึ๊กจึ๊กตก ตึ้ง โอ้ย กระโดดหนี โอ้ กระโดดหนีไม่ทันนะครับ ก็จะเละอยู่ตรงนี้ เอาเป็นว่าครั้งนี้ผม จะจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนอื่น ก่อนจะจบเราจะไปจิบน้ำชาก่อนนะครับ ไหนไหนโต๊ะปิกนิก โต๊ะปิกนิก โต๊ะปิกนิกอยู่ไหน นี่นะครับ โต๊ะ นี่นะครับ เก้าอี้ ครับ นั่งจิบน้ำชาครับ นี่นะครับ เป็นตัวเกมของ เอ็ม ซี Titan นะครับ เอ่อ เข้าไปตามลิงก์นี้ได้เลยนะครับ โอ้ มีนี่ด้วย โอ้โห เจ๋ง อะไรเนี่ย นี่ไฟเหรอ สวิตช์ไฟ ไหนไหนไหน ไหน ไม่เห็นมีไฟเลย สงสัยผมจะไม่รู้วิธีใช้นะครับ สงสัยว่าผมจะไม่รู้วิธีใช้นะครับ และนี่ก็คือที่นั่งสำหรับปิกนิก มันไม่ใช่แล้วล่ะ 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 มีติดด้วย ไม่ไหว เฮ้ย มันคืออะไร อีกอย่างแป๊บนึงแป๊บนึงเมื่อกี้เจออะไรน่าสนใจ ไหนเอ่ย โอ้โห นี่ด้วย coffee table โอ้ มีงี้ด้วย โอ้ มีงี้ด้วย เจ๋งเจ๋ง เอาเป็นว่าผมจะจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับมาเฮ้อ